เพิ่นเป็นแนวใดก่อวานนี่
วานนี่บ่ลุกครับ บ่อยากลุก
เจ็บขาแม่นบ่ ขาตึงบ่
ก็ลุกยากนะครับ ว่ายังไง แต่ว่าก็ลุกอยู่ครับ
นี่เป็นเจ็บขาอยู่บ่
หญ้าก็บ่กินครับวานนี่
ก็เพิ่นไข้บ่สบาย อากาศเปลี่ยนร้อน
หญ้าก็บ่กิน เอาหญ้าให้กินก็บ่กินนะครับวานนี้
เพราะยามนี้จะเป็นงัวไข้ ไข้ขาครับ ไข้สามมื้อ ทุกตัวมีโอกาสเป็นเด้อ
ครับ
โดยเฉพาะบางตัวนี่ ซุมงัวที่ให้ลูกหรืองัวท้องน่ะ บางตัวท้อง งัวท้อง ท้องแล้วก็จ่อยนี่ ถ้าเป็นนี่ โอ้ โอกาสเป็นสูง เพราะว่าบางตัวมันร่างกายมันซูบผอมเนาะ ร่างกายบ่อันนั้น ยิ่งบางตัวท้องนี่แฮ่งโอกาสเป็นสูงนั่นแหละ เพราะว่าร่างกายมันอ่อนแอ แต่ถ้าตัวใดจ่อยซูบผอมนี่แฮ่งโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรค
มื้อวานนี่จนได้
ไข้สามมื้อ
จนได้ตีเอาจนจั่งได้ลุกครับ
นี่จ่อย งัวเจ้า งัวเจ้านี่คอกนี่จ่อย มีโอกาสเป็นทุกตัว เพราะว่าสาเหตุนี่เกิดจากเหลือบแมงวัน ซุมยุง ซุมนี่ แมลงดูดเลือดตามธรรมชาติ เฮามันอยู่ในป่านี่
ครับ
สังเกตโลด ยามนี้มา ถ้างัวอยู่ในป่า งัวควายที่อยู่ในป่านี่ มีโอกาสเป็นไข้สามมื้อครับ เพราะว่าสัตว์พาหะมันมี เหลือบแมงวันยุงครับ
ไข้สามมื้อหมายถึงหยังครับนี่
ไข้ขานี่แหล้ว
อ๋อ
ไข้สามมื้อ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน ช่วงนี้เริ่มจะเป็นเมษาพฤษภานี่เด้ ฝนมานี่แฮ่งเอาคักเลยแหละ
แม่นอยู่แล้วครับ
ช่วงเปลี่ยนฤดู เปลี่ยนอากาศ ฝนมาจักหน่อยนี่แม่นบึ้มเลยแหละ งัวไข้สามมื้อครับ ยิ่งงัวคอกใดร่างกายซูบผอมจ่อยแน่ก็โอกาสเสี่ยงสูง มีโอกาสเป็น เพราะว่าเพิ่นจะมีเชื้อจากธรรมชาติที่สัตว์พาหะที่กินเหลือบแมงวันยุงเนี่ยที่กินเพิ่น ถ้ามันถึงเวลาถึงคราว โอกาสมันเอื้อแล้วก็มันเปลี่ยนอากาศมันก็เป็นแหละครับ แต่ซุมใดได้รับเชื้อก็เจอครับ <coughs> ฉะนั้นเฮาก็ต้องเลี้ยงดูแลอย่างดี วิธีการป้องกันกำจัดแมลงดูดเลือดนำ ค่ำมาก็ตั้งไฟตั้งหยังให้เพิ่นนำครับ หรือกลางเว็นถ้าไปเลี้ยง ถ้าสังเกตเบิ่งเหลือบตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ บักตัวดำๆ น่ะ
ครับ
นั่นแหละ ไปเลี้ยงในป่าเห็นหลายบ่
บ่ได้เอาไปป่าเลยครับ
แต่เลาะทุ่งนามันก็จั่งมี เฮาก็บ่ค่อยได้เบิ่ง
ก็มีอยู่ครับ
นั่นแหละ บักเหลือบน่ะ ขนาดกัดเฮานี่ โอ้ย ก็ยังเจ็บเป็นปื้นขึ้น มันก็กัดดูดอันเลือดงัวอยู่นั่นแหละครับ ถ้าเฮาเห็นเฮาก็ตีนำ ตี ใช้วิธีการกำจัดโดยการฆ่าตีเพิ่นนำครับ ก็มีวิธีบางคอกเพิ่นก็ใช้ ตาข่ายนำแหละ ตอนเพิ่นมานอนยุงซุมนี้กลางคืนเนาะ ไข้งัวไข้เด้อ ไข้ 3 มื้อครับ เฮาก็พยายามอย่าปล่อยเพิ่นออกตากแดดหลาย อยู่ฮ่มแหน่ อากาศมันร้อนแฮงครับ ยิ่งงัวป่วยงัวบ่สบายนี่ เฮาก็ต้องดูแลเพิ่นอย่างดีแหละ อยู่ฮ่ม ให้น้ำไว้ ให้กินหลายๆ เพราะว่าอากาศร้อนเพิ่นต้องการน้ำหลายครับ โอเคเด้อ ครับ